ไม่ดีขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ ซื้อไม่ได้ ขึ้นแล้วนะ โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับผมจีผมซึ่งวันนี้ครับเราก็อยู่ในเกม Roblox นั่นเองครับผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน Blox Fruits เหมือนเดิมครับผม ซึ่งวันนี้เราก็ได้ทำการอัปเดตตัวละครเราอย่างสูงส่ง <laughs> ต้องเรียกว่าสูงส่งเลยเว้ย เพราะตอนนี้เรามีทั้งขาดำแล้วนะ เราใช้ขาดำแล้ว แล้วเราก็มีฮาคิก็ แล้วเราก็มีผ้าคลุม อ่า ปึ๊บ อ่ะ มันจะเพิ่มเลือดหนึ่งร้อย แล้วก็เพิ่ม energy อีกหนึ่งร้อยผม แล้วก็มีสามดาบแล้วผม ถึงจะไม่ใช่ของโซโล่เถอะแล้วก็มี cannon หรือว่าปืนใหญ่นั่นเอง ซึ่งตอนนี้มันก็เต็มเรียบร้อย เวลหมายถึงเวลหมายถึงเวลดำขนาดถึงหน้าเลยเหรอ ซึ่งผมก็ใช้ผลควันนะผม ซึ่งผลควันนี้ก็เป็นของสโมเกอร์นั่นเองครับผม อ่า นั่นแหละ นี่เป็นการอัปเดตของตัวละครผมเอง ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในสกายเปียหรือว่าเป็นเกาะลอยฟ้านั่นเองผม ซึ่งก็มีเงินอยู่แสนห้าเวลร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับผม อืม ถือว่าเป็นการอัปเดตตัวละครที่
Easy.
ซึ่ง อ่า point เราก็มีอยู่สองแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดครับผม อืม ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ดีนะ โอเค ซึ่งเราก็อยู่เกาะลอยฟ้า ซึ่งมันก็สูงมากๆ ซึ่งเกาะที่เราจะไปฟาร์มก็มันก็อยู่ด้านล่างประมาณตรงนี้ นี่นี่ปราสาทเนี่ย ซึ่งนั่นนะคือกดคือเกาะเวลร้อยเจ็ดสิบห้าผม เอาละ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 ปึ๊บซึ่งวิธีการฟาร์มผมนะครับง่ายๆผมเตะไปตัวหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงมันก็ตีเราไม่เข้าเพราะเราไปใส่โลเกีย อืมเยี่ยม แล้วก็ปึ๊บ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 อ่ะล่อไปเรื่อยๆล่อไปเรื่อยๆอ๋อลืมบอกไปผมผมมีโซด้วยผมกดตัว R ปึ๊บอ่ะนี่แหละ ซึ่งผมรอเวล
เวลไอสัตว์เวล
ประมาณสองร้อยแล้วก็ตังเจ็ดแสนอยู่ เอาไปทำอะไรเจ็ดแสนเนี่ยเอาไปซื้อฮาคิสังเกต ส่วน ส่วนเวลสองร้อยเนี่ยเก็บไว้สู้อะแข่งคูสผมจะไปเอาดาบผมคือต้องการดาบเข้าใจไหมต้องการดาบแข่งคูสแล้วกูต้องมาฟาร์มใหม่เจริญพรแล้วทีเนี้ยโอเค แล้วผมก็จะเริ่มตีไปเรื่อยๆนี่ไงร้อยสามสิบเอ็ดละอืมซึ่งเมื่อก่อนก็เพิ่มเร็วนี้นะ ตอนนี้มันเวลเยอะจนเพิ่มช้าละ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการฟาร์มแบบง่ายๆบนเกาะนี้อยากเรียกโอเคเราจะมาดูกันไปต่อนะ เอ้าเมื่อวานมึงยังตีกูไม่ได้อยู่เลยซะงั้นโอ้อะไรวะเมื่อวานมึงยังตีกูไม่ได้อยู่เลยไม่จู่ๆวันนี้มึงตีกูได้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ดิเราพูดสลับเฮ้ยเมื่อวานเมื่อวานมันยังตีเราได้อยู่เลยเออทำไมตอนนี้มันตีเราไม่ได้ เขาบอกว่าถ้า เวลเวลเวลเรายังไม่ถึงอันนั้นอะ คือเมื่อวานกูว่าเวลร้อยเจ็ดสิบห้าโลกกูเวอร์วะ ก็ช่างมันเถอะยังไงก็มายังไงก็ได้มาแล้วโอเคเราจะไปที่จะไปฟาร์มตัวที่มีชื่อว่า Dark Master ผมมัน Dark ยังไงว่าก็แค่กระบองมันสีดำโอเคต้องฆ่าอยู่แปดตัวมาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้าเมื่อวานกูไม่ได้ฟาร์มพวกมึงไปเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกมึงมันตอแหล นี่ นี่ไงแค่นี้มันก็ตีเราไม่เข้าละเยี่ยม เก็บกล่องไปด้วย โอเคเวลตอนนี้อัพเป็นเวลร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันในเวลสองร้อยไม่ดิร้อยเก้าสิบเก้าพอโอเค แล้วเจอกัน โอเคตอนนี้เราก็อ่าเดี๋ยวเขาลืมใส่หูฟังไป โอเคซึ่งมันก็มีน้องมานั่งอยู่ตรงนู้นก็อย่าไปสนใจซึ่งตอนนี้ตังเราก็มีอยู่เจ็ดแสนห้าเยี่ยมแล้วก็เวลร้อยเก้าสิบเก้าคือถ้าสมมุติว่าเราไปรับ quest มาทีนึงเนี่ยก็คือมันจะได้ เอ็กซ์ พี มาประมาณเท่าไหร่วะ เจ็ดแสนมั้งเออถ้าได้มาเจ็ดแสนก็ มันก็อัพเวลได้ถึงสองร้อยทันทีก็ไปสู้แชงได้ก็ตอนนี้ก็คงจะต้องเอาละเอาละเอาละเดี๋ยวเราไปรับ quest กันเลยมีกล่องเพชรเรียบร้อยเก็บมาได้ สองพันเยี่ยมเอาละเอาละอ่าเราจะใช้ Dark Master Confirm ปึ๊บโอเคไปฟาร์มอีกแปดตัวกันเอาทำไมกูโดนไม่ได้ปึ๊บปุ๊บ ก็ถือว่าสวยแหละนะสวยปะ สวยแหละอย่าถามมากเลย โอเค ปึ๊บปึ๊บปุ๊บ โอเคตอนนี้ก็ รองเท้าเวลร้อยห้าสิบห้าเรียกรองเท้าได้ปะมันคือเท้าดำอ่ะขาดำอ่ะเออ black leg อ่ะ leg leg เออมันก็อ่านว่า leg เลยแล้วก็ปืนแล้วก็ผลปีศาจตอนนี้ไม่ค่อยอัพดาบ ทั้งที่กำลังจะไปเอาดาบแข็งเลยนะเออ โอเคเวลตอนนี้เจ็ดแปดเยี่ยมเวลสองร้อยแล้วสองร้อยแล้วสองร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเวลาบิน cannon เออเลขสามยิง โอเคเมฆก็จะล่วงไป เอาละเอาละเราจะ set spawn ตรงนี้ดิเลย เอาละเอาละมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ทอกปึ๊บ ฮะ ทำไมกูซื้อไม่ได้ เวลออนแอร์ออนแอร์มะเขืออะไรล่ะ เกินยี่สิบห้าละปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยแล้วก็จะเพิ่มไปแบบนี้เฮ้ยแต่ประเด็นคืออะไรวะ กูต้องเรียกเวลสักร้อยหนึ่งเหรอ นี่มันต้องเรื่องมากขนาดนี้เลยเนี่ยฟาร์มตัวนี้สามทีเราก็ตายแล้ว เฮ้ยดีขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะกูซื้อไม่ได้ ขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะซื้อไม่ได้เนี่ยงั้นก็เดี๋ยวเราไปสู้แชง part หน้าแล้วกันไม่ต้องใช้ฮาคิละแต่แต่มันแยก part เพราะว่าตอนนี้คลิปมันดองไว้เยอะมากโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย Windows ตีนี้อ่ะ